เราก็มาถึง ตอนใส่กระดูกแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กด Shift A แล้วก็ กด Single Bone นะครับ แล้วก็กด X-ray กระดูกเพื่อที่จะได้เห็นชัดเจน กด 1 เพื่อเป็นมุมด้านหน้านะครับ ดึงกระดูกมาให้ตรงกลาง แล้วก็ กด 3 เพื่อดูด้านข้างนะครับ จากนั้นเลื่อนกระดูกขึ้นไปตามแนวแกน Z แล้วก็จากนั้นกด R X แล้วก็พิมพ์ 90 องศานะครับ เลื่อนกระดูกมา แล้วก็กด ตรงมุมตรงไหนก็ได้ ตรงหัวเนี่ยครับ แล้วก็กด E ดึงออกไป E ดึง ประมาณนี้ครับ แล้วก็ E ดึง E ดึง แล้วก็จะทำให้ตรงนี้มันขยับ ก็ ทำการดึง E ดึงออกมา แล้วก็ดูมุมด้านนี้ ก็กด E ดึงอีกครั้งนึง ก็มาดูมุมด้านนี้ จากนั้นก็คลิกตรงนี้เพื่อดึงอีกข้างหนึ่งออกมานะครับ ดูตรงกันไหม ประมาณนี้ จากนั้นให้เลือก กระดูกนะครับ แล้วก็ มาที่ Edit Object Mode นะครับ กดที่กระดูก แล้วก็กด A 2 ครั้งเพื่อเลือกทั้งหมด หลังจากนั้นกด Ctrl P แล้วก็ With Automatic อะไรเนี่ย เนี่ยแหละครับ กดตรงนี้ไป จากนั้น ก็มาลองขยับกระดูกดูว่ามันจะตรงกับ ที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะครับ Pose Mode นะครับ แล้วก็เลือก ดูที่กระดูกมุมนี้ดู จากนั้นกด G แล้วก็ เลื่อนหัวมันดูว่านี่มันขยับได้แล้วนะครับ หัว ดูหาง G หาง G Z G X G Z ดู ตรงคีบ เฮ้ย ทำไมมันตรงเลยวะ ที่มีปัญหาก็คือการใส่กระดูกแล้ว ฝั่งหนึ่งมันขยับ ฝั่งหนึ่งมันไม่ขยับ มันจะมีปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดคลิกตรงที่เราต้องการที่จะดู กดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดตรงที่ตัวปลาครั้งหนึ่ง แล้วก็ มาตรง ว่า อันนี้นะครับ dispense นี่นะครับ นี่คือกระดูกที่เราคลิกเมื่อกี้ ส่วนที่เป็นสีน้ำเงินคือ ส่วนตรงนี้มันจะกระดูกส่วนนี้มันจะไม่ไปทำงานสีน้ำเงินนะครับ ถ้าตรงไหนเป็นสีเขียว สีเขียวก็จะขยับนิดนึง สีเหลืองก็ตามความเข้มนะครับ สีแดงก็จะขยับมากนะครับ ถ้าหาก หลายคนจะมีปัญหาก็คือแบบ กระดูกอันนี้ แล้วสีแดงมันมาอยู่ฝั่งนี้ พอเราเวลา เนี่ยเกิดปัญหาก็คือเราขยับกระดูกชิ้นนี้ แล้วชิ้นนี้ก็จะขยับด้วย นี่นะครับ วิธีการไปดูแล้วก็ไปดูที่ Object Mode ก่อน แล้วก็คลิกที่กระดูกอันนี้ที่ผมทำสีแดงตรงนี้ไว้นะครับ พอผมขยับ กระดูกตัวนี้ แล้วตรงฝั่งนี้มันก็จะขยับด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีแดงนี่คือวิธีการแก้ปัญหา วิธีการดูนะครับว่า ตรงนี้มันไปทำงานตรงนี้ไหมนะครับ ลองดู G นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะขยับด้วยนะครับ วิธีการแก้ปัญหาก็คือกดคลิกที่กระดูกชิ้นนี้ แล้วก็กดคลิกที่ตัวปลาฉลาม แล้วก็มาตรง Dispense นะครับ จากนั้นก็ทำการ เปลี่ยนอันนี้น่าจะเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ ขยายมัน ใหญ่ๆ เพื่อที่จะลบทีเดียวให้มันหายไปหมดเลย ให้มันเป็นสีน้ำเงิน ถ้าลบก็คือมันจะเป็นสีน้ำเงินแบบพวกนี้นะครับ กด Z แล้วก็ระบายไปเลยครับ กดคลิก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  มันก็จะหายไป มันก็จะทำงานแค่พื้นที่ตรงนี้นะครับ Object Mode แล้วก็คลิกที่ ดูชิ้นนี้ดู กด Z นะครับ เป็น ภาพ อย่างนี้ ลองเลื่อนกด ลองกด G ดู ก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้น จะลองทำ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ก็ขยับแล้ว ถือว่าโอเคครับ